ครับสวัสดีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ codingthailand.com นะครับ เป็นคอร์สของ PHP Workshop นะครับ เป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับระบบข่าวสารแล้วก็กิจกรรมนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึง ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นตอนที่ 14 นะครับ คลิปนี้ก็คือเป็นตอนที่ 15 แล้วนะครับ เราก็จะมา ทำการแสดง ข่าว นะครับทำการแสดงข่าวที่ตรง หน้าแรกของเว็บไซต์เรานะครับ ซึ่งตรงนี้เรา ขึ้นเป็น template ไว้นะครับ มี ตัว heading ใช่ไหมครับ ด้านบนเนี่ย อันนี้หัวข้อข่าวอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีรูปแล้วก็มี รายละเอียดข่าวด้านล่าง นะฮะตามนี้นะครับ ก็เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ ในหน้าแรกนี้เราก็จะ แสดงสัก 2 ข่าวล่าสุดแล้วกันนะครับ ในหน้านี้ นะครับโอเค ก็เดี๋ยวมาลองทำกันดูนะครับแต่ก่อนที่จะไปทำนะครับ ผมขอเก็บ รายละเอียดอีกนิดนึง นะครับ เกี่ยวกับ ตัวหน้าเว็บก่อน นะครับ เพราะว่ามันจะมี ในส่วนของ นะครับ ถ้าเราย่อนะครับ พวก responsive เนี่ย พวกเมนูที่เป็น ย่อแบบนี้นะครับ มันก็ยังไม่ได้ลิงก์นะครับ ยังไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอแก้ตรงนี้ก่อนให้ครบก่อน นะครับ เดี๋ยวค่อยมาแสดงข่าวกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ ถ้าเรามาดูที่ตรง index นะครับ .php เนี่ยนะครับ ด้านล่างเราก็จะเห็นว่าโอเค มันมีการเอาตัว right bar เข้ามานะครับ include เข้ามาแล้วก็มีตัว rs อันนี้น่าจะเป็น responsive แหละนะครับ ผมจำไม่ผิดนะ ครับ ก็เป็น rs ใช่ไหมตรงนี้ โอเค น่าจะใช่ ตัวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมขอแก้ลิงก์ตรงนี้แล้วกัน นะครับ เป็นหน้าแรกนะครับ ตัวนี้ เข้ามาหน้าแรก ส่วนข่าวทั้งหมดเนี่ย ผมรู้สึกผมตั้งเป็น newsall.php แล้วกันนะครับ ตรงติดต่อเรานะครับ ก็เป็น contact.php แล้วกัน อันอื่นนี้ก็มีแล้วนะครับ คือถ้าใครยังไม่มีก็ตามนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ เมนูที่เป็น responsive เนี่ยนะครับ หน้าไหนเราก็ include ตัว rs.php เข้าไปนะครับ ในหน้านั้นก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ ว่าหน้าไหนมันครบไหมอะไรเงี้ยนะเช่นตัวนี้ frm register นะครับ ดูซิว่ามีหรือยังนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะ fix ใช่ไหมมันจะ fix เข้าไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะลบทิ้งนะ ตรง div ตัวนี้นะครับ ทิ้งเลยนะเป็นเมนูตัวนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะinclude เข้ามาแทนเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแก้เราก็จะแก้ที่เดียวใช่ไหมมันก็สบายแล้วนะครับ โอเค อันนี้ header ไม่น่าเกี่ยวเนาะ index นี่ include แล้วนะครับ register ก็ไม่น่าเกี่ยวนะครับ โอเค ดู success ตัวนี้สิ ตัวนี้ก็ยังนะครับ ตรง success เนี่ย โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็ลบทิ้งแล้วก็เอาตัว rs.php เข้ามานะครับ โอเค น่าจะครบ น่าจะครบนะครับ ตรง form register ก็จะเป็นตัวลงทะเบียนใช่ไหมครับ ตัวลงทะเบียนที่เราทำกันไว้แล้ว ตรงนี้นะครับ โอเค ผมย่อนิดนึง นี่นะครับ work ละนะครับ ลิงก์อะไรถูกต้อง โอเค นะครับคราวนี้นะครับ ในส่วนของตัวนี้เลยนะครับ ตัวข่าวเนี่ยเรามาลุยกันเลยนะครับ โอเค ให้เราเปิดตัว index นะครับ ข้างนอกเลยนะครับ ตัวหน้าหลักก็คือเราก็จะเห็นใช่ไหมครับว่ามันก็จะมีในส่วนของตัว article อยู่ตัวนี้ ถ้าผมย่อดูเนี่ยนะอันนี้เป็นคอลัมน์ใช่ไหมครับ อันนี้นี่ก็จะมีตัว article อยู่ตรงนี้นะครับเขียนเทอร์ลงมานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติผมจะแสดงสัก 2 ข่าวใช่ไหมผมก็ต้องวนลูปเอามาเฉพาะ 2 ข่าวล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งโค้ดแสดงข่าวเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับ ก็คืออยู่ในส่วนของแอดมินนะอยู่ในโฟลเดอร์สีเขียวนั่นเองนะครับ เราก็ไปเอามาได้เนาะโอเค เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยถ้าเราจะต่อ database ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็ต้องเป็นไง ก็ต้อง include ใช่ไหมตัว connect database เข้ามาครับ ซึ่งมันอยู่ในโฟลเดอร์นี้ก็คือโฟลเดอร์สีเขียวเนี่ยใช่ไหมฮะเนี่ยก็คือไฟล์นี้เพราะฉะนั้นผมก็เป็นไง include ใช่ไหมเอาตัวนี้เข้ามา มันอยู่ในโฟลเดอร์ secure นะ เพราะฉะนั้นผมจะอ้างโฟลเดอร์ secure ก่อนแล้วค่อยไปที่ตัวมันครับ โอเค ถูกต้องเนาะคราวนี้เราก็ต้องเขียน SQL ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะ select ข้อมูลนะครับ ออกมา 2 ข่าวล่าสุด โอเคไหมฮะแต่ถ้าเราสังเกตนะครับ เช่นถ้าเราอยากได้หมวดหมู่ข่าวมาด้วยอย่างเงี้ยครับหมวดหมู่ข่าวมาด้วยอย่างเงี้ยเราอาจจะต้อง join table กันนิดนึงนะครับ ซึ่งเราเคยมีแล้วนะครับ อยู่ในส่วนของ main.php ตัวนี้อ๋อ นี่ไง มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะไป copy นะครับ ให้เราอยู่ใน secure นะครับ ในส่วนของ main เนี่ย มันมีการ select star from tb new มาแล้ว แล้วก็ inner join กับตัว new type ก็คือตัวหมวดข่าวเนี่ยนะครับหรือประเภทข่าวเนี่ยไว้แล้ว เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือเราก็เป็นไงครับ ไป copy มานะตัว query ด้วยนะครับ อันนี้คงไม่อธิบายกันเยอะเนาะเพราะอธิบายกันในคลิปก่อนๆหน้านั้นน่าจะเยอะแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตรงคำสั่ง SQL select ตรงนี้เนี่ยนะครับ หลังจากที่เรา order by มาแล้วเนี่ยนะครับเรียงจากมากไปหาน้อยใช่ไหมเรียง ID จากมากไปหาน้อยก็คือตัวล่าสุด ถ้าผมอยากแสดงแค่ 2 ข่าวนะครับ ผมก็คือใช้คำสั่ง limit 2 นะครับผมอยากแสดงแค่ 2 อันล่าสุดก็พอ นะครับ ผมก็ใส่ limit เลข 2 เข้าไปแค่นี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราจะ copy วางอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะมาวน loop นะครับตัว article ตัวนี้ นะครับ เนี่ยนะฮะ article ตัวนี้นะครับวน loop ก็คือเราจะเอาคำสั่ง while เนี่ยนะครับมาครอบ เปิดปิดตรงนี้ นะครับ ซึ่งคำสั่ง while อยู่ไหนนะครับ ก็คืออยู่ใน main.php เราเนี่ย มีนะครับ ผมเห็นแวบๆอยู่เนี่ยนะครับ ผมก็ก๊อปเปิด while ตรงนี้นะครับ copy มาเลย แล้วก็เอามาใส่ด้านบน ก็คือจะวน loop ตรงนี้นะครับ โอเค format source นิดนึง นี่นะครับ อันนี้คือเปิด while while มันมีปีกกาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปิด article นะครับ ด้านล่าง นะครับ copy มา ผมก็จะ article อยู่ไหน article อยู่นี่ก็ปิด while อันนี้คือปิดคำสั่ง while เพราะฉะนั้น while ก็จะวน loop ในนี้ นะครับ ออกมา 2 ข่าวด้วยกัน นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นผมก็ fetch อะไรมาก็ตามปกติเนาะ โอเคนะครับ ด้านบน fetch มา คราวนี้เราก็มา echo ใช่ไหมครับ อันแรกเลยก็คืออะไร เป็น article heading ก็คืออะไรครับ เป็นส่วนของ topic ข่าวนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ copy จากนี้เลยสบายละ นี่นะครับ new topic ก็คือหัวข้อข่าวนั่นเอง ผมก็เอามาใส่แทนข้อความ ผมก็จะได้ หัวข้อข่าวแสดงตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนดีไหมครับว่ามี error อะไรไหมนะครับ ว่าหัวข้อข่าวมันมา2ข่าวไหมใช่ไหมมันวน loop ได้ไหมผมก็เซฟนะครับ เซฟก่อนนะครับ อย่าลืมเซฟนะ แล้วก็ refresh โอเค หัวข้อข่าวมานะ โอเคมาแล้วนะครับสองอัน เพราะว่าเรา limit 2ไว้ใช่ไหมก็จะมีตัวนี้นะครับกับตัวนี้ โอเค แสดงว่าไม่มี error อะไรเนาะ คราวนี้สบายแล้ว คราวนี้เราก็แค่เอา echo นะครับ คอลัมน์ต่างๆเนี่ยมาแปะ ในที่เราต้องการนะครับ โอเค อันนี้มันเป็นแท็ก A เนาะจริงๆมันไม่ได้ลิงก์ไปไหนเนาะตัวนี้ โอเค ผมใส่ตัว sharp ไว้ก่อนแล้วกัน ครับ ให้แสดงหัวข้อกันนะครับหรือใครจะเอา tag A ออกก็ได้นะครับ ก็บอก written by อันนี้เรายังไม่มีเนาะปกติคือตอนนี้เรา written by admin ก็คือเขียนโดย admin นะครับโอเคส่วนวันที่วันที่ โอเควันที่เอาecho มาก่อนเนาะอันนี้วันที่ก็เป็นตัวนี้นะครับ เรายังไม่ได้ format วันที่ให้สวยงามนะเอาไปก่อนครับใส่ไปก่อน ตรงนี้เป็น on นะครับวันที่เท่าไหร่ post in อันนี้ post in ตัวนี้จะเป็นอะไร ก็จะเป็นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ว่าตัวนี้มันอยู่ในหมวดหมู่อะไร ใช่ไหม หมวดหมู่ผมก็ไปก๊อปมานะครับ นี่อันนี้สบายเลยเพราะว่าเรา เขียนไว้แล้วนะครับ หมวดหมู่อยู่ไหนเอ่ยอันนี้ไม่ได้โชว์หมวดหมู่แล้ว โอเคเดี๋ยวนะมีไหมหมวดหมู่อ๋ออันนี้ไม่ได้โชว์หมวดหมู่ไว้อ๋อเราอันนั้นเฉยๆเนาะ อ๋อจออยู่แต่ไม่ได้เอามาโชว์โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปโชว์ด้านหน้าเลยแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคนะครับหมวดหมู่เดี๋ยวไปดูในฐานข้อมูลนิดนึงว่าคอลัมน์ของ new type เนี่ยชื่อว่าอะไร นี่ไอตัวเนี้ยอ๋อ new type underscore detail เนาะ โอเค new type underscore detail นะครับ เพราะฉะนั้นผมมาที่ index ต่อนะครับโอเคผม copy ตัวนี้มา โอเค ตัวบล็อกเนี่ย ผมก็บอกว่าอะไรนะ new เรา join table แล้วนะครับ new type underscore detail ไหม โอเค save นะครับแล้วลอง refresh อีกทีโอเคมาละข่าวรับสมัครงานนะ อันนี้ข่าวทั่วไปนะครับ โอเคเยี่ยมนะครับ วันที่ก็มานะครับคราวนี้รูปนะครับ รูปภาพนะครับ copy เหมือนเดิมฮะเรามาที่ main นะครับ มาที่ main.php นะครับนี่ นะนี่ไงมีแล้วใช่ไหม มีรูปภาพด้วยแต่ว่ารูปภาพเนี่ย เราจะเอาแค่ path มานะครับ path เนี่ยมันจะต้องตรงเนาะ path นี่ต้องตรงนะครับเนี่ยตรงนี้ถ้าเรามาดูรูปภาพตรงนี้ใช่ไหม เขากำหนดความกว้างตรงนี้ด้วยรูปภาพเขาทำลิงก์ด้วยโอเค เราเอาไว้ก่อนเนาะลิงก์เนี่ยยังไม่ต้องใส่หรือใครอยากเอาลิงก์ออกก็ได้นะผมใส่ sharp ไว้ก่อน ในซอสตรงนี้นะครับเนี่ย โอเคผมลบทิ้งให้เหลือ double quote เฉยๆ ไม่ยาวจัง นี่นะครับ เอาตัวนี้ทิ้งเลย ครับนี่นะครับให้เหลือแต่ double quote ไว้ ลบทิ้งให้หมดนะครับ โอเคให้เหลือแค่นี้ นะครับโอเค นี่นะครับ เพราะฉะนั้นรูปภาพใช่ไหมครับ มันก็ต้องอ้างตัว โฟลเดอร์ที่เราเก็บรูปภาพไว้ก็คือเราเก็บไว้ใน news_image ตรงนี้ใช่ไหมตอนนี้เราทำอยู่ที่ไฟล์นี้ก็คือ index เพราะฉะนั้นเราต้องอ้างมาที่นี่ก็คือ ด้านในก็จะเป็นรูปใช่ไหมครับของข่าวแต่ละอันนะครับ โอเค ถ้ามันอยู่โฟลเดอร์เดียวกันใช่ไหมครับเราก็ใช้จุด slash เนาะโอเคผมมาที่ main นะครับ เดี๋ยวผมขอ copy ตัว path นะครับมานิดนึงนะครับ โอเค กับตัวนี้ด้วยนะครับโอเคผม copy มา ผมเอามาแค่จุดเดียวนะเพราะว่ามันอยู่อันนี้มัน2จุดใช่ไหมเพราะว่ามันต้องย้อนขึ้นไปนะครับ โอเคอันนี้ผมก็จะ อ้างนะครับชื่อรูปมา โอเค แบบนี้นะครับเซฟนะครับเดี๋ยวลอง refresh ดูก่อน โอเครูปมานะครับ แต่อาจจะใหญ่ไปนิดนึงใช่ไหม โอเค นะฮะ มานะครับรูปก็มาละตรง โอเค โอเคนะครับคราวนี้ไอ้ส่วนสูงเนี่ยโอเคสมมติผมไม่เอาสัก100ได้ไหม ไม่เดี๋ยวนะไม่รู้ว่ามันจะกำหนดส่วนสูงได้ไหมนะ สงสัยต้องไปดูที่คลาสของตัว framework ตัวนี้ด้วยนะฮะรู้สึกตัวนี้มันจะกำหนด ความสูง นะครับไม่ได้แบบเป๊ะๆนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนะฮะ ส่วนความกว้างเนี่ยสมมติผมเอาออก2อันนี้เลยแล้วกัน มันก็ยังจะเต็มอยู่ไหม ก็ยังจะเต็มอยู่เพราะฉะนั้น ความกว้างกับความสูงเนี่ยนะครับ มันไม่ได้กำหนดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูตัว CSS Framework อีกทีนะฮะว่า เรากำหนดตรงนี้ นะครับฟิกยังไงนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว เอาไว้คลิปต่อไปก็ได้นะครับเดี๋ยวไปดูให้ แต่ตอนนี้รูปมาแล้วเนาะคราวนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาข่าวนะครับ เนื้อหาข่าวโอเค ผมก็จะขอลบ โอเคเหลือไอ้ด้านล่างนี้ไม่เอาแล้วเนาะ ให้เหลือแต่แถวๆนี้ไว้โอเค ครับ อันนี้เป็นเนื้อหาข่าวเนื้อหาข่าวก็จะเป็น ในส่วนของคอลัมน์ชื่อว่าอะไรเอ่ย นะครับเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง ชื่อว่า news detail นะครับ ผมก็จะ นะครับ echo ตรงนี้เลยนะไป copy มาดีกว่าไหมอ่ะนี่ไง อ๋อ อันนี้ type detail อยู่นี่ ของเราเป็น new detail นะ แก้นิดหนึ่งแล้วกัน ขอยืมตัวนี้มา โอเค ตรงนี้ต้องเป็น new detail นะครับ ก็คือเป็นเนื้อหาข่าวนะครับ ที่เราประกาศไปเนาะ โอเคครับ ผม refresh นะครับ โอเค ก็จะได้ข่าวเด่นมาแล้วนะครับ 2 อันเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวอาจจะพาลองปรับตัวรูปภาพนะครับ คือจริงๆ รูปภาพเนี่ย ถ้าเราโพสต์มาให้มันพอดีมันก็โอเคอะเนาะ แต่พอดีรูปภาพผมมันใหญ่หน่อย แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็น responsive ด้วยใช่ไหมตาม CSS framework เขานะครับ โอเคเดี๋ยวจะลองหาวิธีในการที่จะให้มันเล็กลงกว่านี้หน่อยครับ โอเค เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราค่อยมาทำตัวนี้ต่อนะครับ แล้วก็ลองมา list รายการหมวดข่าวนะ แล้วก็แต่ละหมวดเนี่ยเวลาคลิกไปก็ให้ลิงก์ไปที่ข่าวต่างๆ ในหมวดนั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ